สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน Infestation The NewZ นะครับวันนี้ผมก็มาเปิด Air Drop ตามที่ผมเคยบอกกับทุกคนเอาไว้นะครับแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เป็นการเปิด Air Drop ธรรมดานะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะเดิมพันกับน้องชายของผมนะว่าถ้าใครเนี่ยเปิดได้ของที่มูลค่าต่ำกว่านะครับจะต้องเสียเงิน 1,000 บาทเติมเกมนาฬกะให้นะครับช่วงนี้ผมกับน้องเนี่ยติดมากๆเลยนะมาดูกันว่าใครจะเป็นคนชนะ แต่ว่าถ้าผมจะแพ้เลยเดี๋ยวผมจะเหลี่ยมน้องผมสักหน่อยว่าของผมเนี่ยมันแพงกว่านะครับซึ่งยังไงเราก็กินเงินฟรีแน่นอนนะครับ 1,000 ราบปากนะครับแบบหวานเจี๊ยบมาเดี๋ยวผมเปิดหูเลยละกัน
Sound resumed.
ไม้โป้คนละ5ลูกนะมีแบบ AirDrop แบบใช้ GC กับดอลลาร์วัดกันว่า
โอเคพี่
ถ้ามูลค่ารวมใครสูงกว่าคนนั้นก็จะได้แบบ ได้เงินไปฟรีๆอ่ะ1,000อ่ะบอกเลยช่วงนี้ช็อต skin เนี่ย skin สวยๆเต็มอ่ะ
เออตัวร้ายเลยดิ
โอ้รออะไรอ่ะช่วงเนี้ยไม่ไหวไม่ไหวตั้งแต่ทำคอมไปไม่มีตังค์จะกินข้าวละมีตังค์มาเปิด airdrop ก็บุญหัวแล้วนี่
อันไหนพี่เอาไหนกัน
มาเปิดเลยมึงใส่ช่อง
เอาดอลลาร์หรือ GC
ไม่วัดกันเลยสองอย่างรวมกันคนละฝั่งคนละฝั่งมึงกดเรียกเลย
เอา
กูกดเรียกละมา แล้วข้อเสีย NewZ นะผมบอกเลยนะทุกคนเวลาเปิด airdrop มันติด cooldown เอ้ยไอ้หลังพูดอะไรเนี่ยเสียงดังจัง ลดเสียงก่อน แต่ภาพผมสวยมากนะผมปรับแบบ ultra หมดเลยอะ เกมนี้มันแบบ ภาพสวยเหมือนกันนะผมไม่คิดว่า WarZ ไม่จะมาถึงจุดที่แบบภาพสวยขนาดนี้ มึงปรับภาพ ultra เดี๋ยวโป้โคตรสวยอะ
ปรับแล้วพี่ผมปรับแล้ว ป รับ
airdrop cooldown ว่ะมันตกมาช้านะนี่
น้ำสวยจัด
ใช่อะน้ำตรงไหนวะ
น้ำทะเลอะพี่
เฮ้ยกูเรียกอีกลูกละ ทุกคนครับเดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ airdrop มันแบบผมกดใช้ทั้งหมดเลยละกันนะครับมันจะได้แบบไวๆเดี๋ยวผมให้หรือไม่ก็ให้น้องผมกอคลิปละกันไป speedrun ปี๊ด มาครับทุกคนตอนนี้ AirDrop ก็ร่วงมาหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมา ผมกับน้องผมมาดูกันว่าใครจะได้ของที่มูลค่าสูงกว่านะครับแต่ว่าผมก็ลุ้นว่าน้องผมจะเปิดได้ Heavy Chrome นะถ้าได้ Heavy Chrome ก็ดีมากถือว่าถึงผมจะเสียเงินอะแต่ผมก็ happy เพราะ Heavy Chrome มันแพงนะไม้โป้
เอาพี่เอา
เริ่มเลย แต่ผมบอกน้องไปคร่าวๆนะครับว่าไหนแพงบ้างแต่ว่าถ้าได้ Heavy บางอันตัวบางตัวมันก็ไม่แพงอันนี้กล่องกากครับเก็บไปอย่างชิวๆหนึ่งกอง 2ไอโป้ถ้ามึงได้ heavy มึงกรีดได้เลยนะเว้ยมึงดีใจได้เลยนะเว้ย ยังไงขั้นต่ำก็หลาย M อ่ะบอกไว้ก่อน
เฮฟวี่อ่ะพี่
แล้วมันก็ต้องลุ้นกล่องโคมได้ถ้ากล่องโคมได้เยอะก็ถือว่าแจ๋วเหมือนกันเพราะกล่องโคมแม่งแพงชิบหาย heavy โคมถ้าจะไม่ผิดกี่พัน M ไม่แน่ใจวะเชี่ยผมได้แต่กล่องที่ผมใส่ heavy อยู่วะไอ้กล่องนี้ก็แพงนะกล่องสีดำๆอ่ะ เฮ้ยถามจริงโคมไม่มาเลยหรอ เกินไปอะนี่ผมแซนได้นี่ โอ้โห อันนี้กล่องกาครับเราเก็บไปแบบชิวๆเพราะว่า
ก็มันเป็นสีอะไรวะพี่
สีแบบสีเงินเงินน่ะ มึงได้แล้วหรอ
มันพี่ยัง
พี่ไม่ได้เลยว่ะพี่ได้แต่กล่องอะไรไม่รู้นี่ ผมขอโคมสัก5กล่องอ่ะ เทคแต่ก็พอมีกล่องที่แพงๆนะครับทุกคน ไม่ได้ว่าถูกทุกอัน หลังเปิดกล่องเสร็จผมก็ต้องไปนั่งคำนวณอีกว่าใครได้สูงกว่าอุ้ยมาแล้ว1กล่องแจ๋ว โอ้โห เชี่ย airdrop 5ลูกได้โคมกล่องเดียวถามจริง เกลือขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วสีทองนี่มันดีป่ะพี่
ไม่ค่อยวะน้อง อุ้ยช่องกูว่าช่องมึงเก็บไม่พอแน่เลยโป้
น่าพอไม่น่าพอหรือเปล่าวะ
ไม่น่าพอใช่ปะ2 4 6
พอพี่พออ่ะอันสุดท้ายพอดี
8 ใช่หรอ
ใช่
ต้องพอวะเท่ากูเลยเหรอ แต่ผมจัดเรียงกล่องก่อนละกัน โหเชี่ยกล่องโคมอันเดียวมึงได้โคมสักอันไหมเนี่ยไอโป้ โป้น้อง
โอมเหรอ มันสีอะไรอะพี่
สีเงินเงินน่ะสีเหมือนสีเงินเงินน่ะ เห็นได้บ้างปะ
เงิน
สีเงินน่ะ ชิป แต่ผมว่าผมมือทองอะดีกับ NewZ อะ อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
มึงรู้ไหมเนี่ย CH น้องตัว CH เอ็งรู้อะไรมั้ยเนี่ย
ไม่ได้
นี่กูหลอกมึงมึงก็เสียเงินฟรีนะนี่กูจะบอกให้
อ๋อเจอแล้วได้พี่
ได้กี่กล่อง
นับก่อน
โอ้ถ้ามึงได้หลายกล่องกูแซดแล้วนี่กูแทบจะแพ้เลยนะ
ได้มาหนึ่งกล่องพี่
โอเค1กล่องเท่ากันวัดโคมเลยไหมล่ะกล่องเดียวอ่ะเอาโคมก่อนไหม
มาพี่มา
มา1
พี่ไปไหน
นี่กูอยู่อย่างนี้1 2 3เปิดดิ โอ้ได้เคไนท์เอ้ยเคสไตล์มึงได้เลย
ไอเกาะพี่
ใช่หรอเดี๋ยววะ
อันเนี้ย
กดเทรดดู ไหนวะ โอ้โหอย่างกากกูว่าแค่นี้กูว่านำมึงแล้วมั้งโอ้ได้ของอย่างกำเลยนี่ไอกล่อง modern bag อะได้ปะ ได้กี่กล่อง
เดนแบ็ก นับกันพี่
มึงไม่ได้แยกเลยเหรอ เอ๊ะจัดกล่องได้ดิมันได้แบบ
กำลังแยกไป อ่ะ งั้นผมจัดกล่องแบบ
เปิดง่ายๆ จัดกล่องจัดกล่องผมบอกเลยอ่ะผมน่าจะ win นะครับผมน่าได้1,000ฟรีผมได้แบบไปแต่งตัวจอมยุทธผมแบบเป็นปรมาจารย์อ่ะ
อะ
ได้ยัง
ใช่พี่
ว่าหรือว่าเราจะสักแต่ว่าเปิดไปเลยวะรุน heavy เลยอย่างนี้มันจะนานนะ ไปเปิดเลยแล้วกันไดโป้
กล่องเลยเหรอพี่
อุ้ย ไอ้เกาะกาครับเซ็ต มันเป็นกล่องแบบดอลลาร์ราคามันไม่น่าแพงนะครับอันนี้ได้ heavy ผมก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่นี้ดิ อุ้ยเกาะอย่างนี้เฉยๆครับพอเฉยๆ เราจะดีใจแค่ heavy พอแต่ไงผมมั่นใจผมเปิด airdrop ทั้งทีอะ heavy ต้องมา 3-4 อันอะ เยอะไปเปล่าวะ โอ้โห ไอโป้ พี่จืดมากโอ้ยได้ทำเลเซอร์
ครับพี่
ของกูจืดมาก
เอ้ยแต่ผมว่าของผมได้ว่ะ
ใช่เหรอมึงได้ heavy เหรอ
เราพี่กำลังเปิดอยู่
โอ้โหโป้กูได้แต่ของอุ้ยไอ้เหี้ย ชุดฟาง อุ้ยอะไรอะปืนอะไรอะ MMR อ๋อ
เออได้ฝึกฟังที่ยาก
เฮ้ยจะไม่มีของดีเลยเหรอวันนี้ปกติผมได้ heavy ทุกคลิปนะครับคลิปนี้ผมว่าถ้าไม่ได้อะผมกล้าพูดเลยเป็นคลิปแรกๆที่ผมเปิดแล้วไม่ได้ heavy นะ น่าจะเป็นคลิปที่เกลือที่สุดของผมแล้วมั้งคลิปเนี้ย มา heavy ขอสักตัวเหรอวะจะไม่อายคนดูเขาแบบ เขารู้ว่าเรามันแบบเทพเจ้าแห่งดวงอ่ะถึงเล่นไม่เก่งแต่ดวงดี
แล้ว heavy คืออะไรวะพี่
ไอเกาะที่มึงใส่อยู่ไงน้อง
อ๋อ
เองได้เหรอ
ใช่ใช่
ไหน มึงพูดจริงไหมเนี่ยมึงได้
User joined your channel.
heavy จริงอ่ะ
ใช่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่า
เฮ้ย
คืออะไรพี่
ไอ้เหี้ย ทำไมวันนี้มึงได้ heavy วะมันได้กล่องอะไรอ่ะ มึงเปิดได้กล่องสีไหนเขียวล้วนเลยปะ
กล่องเขียวๆอ่ะ เขียว ใช่
เขียวเงินอ่ะชื่อฟันปะขอดูใหม่ดิ เทไปดิ
เนี่ยเหรอ
ไม่ไออ๋อมึงเปิดได้แต่กล่องนี้เหรอ
อันนี้เนี่ย
ไม่มึงเปิดได้แต่กล่องอันไหน
เยอะอะพี่สี่เยอะ
ไม่ heavy ที่เองเปิดได้อะมึงเปิดได้แต่กล่องอันไหนกูถาม heavy ไอ้โป้เอ้ย
ไม่รู้อ่ะลืมพี่
โอ้ยเวนไหนมึง drop ดิมึง drop กับพื้นขอด้วย heavy อันนี้หรอผมไม่รู้ว่ากล่องอะไรวะอ่ะเอาไปก่อนละกัน เฮียมันได้ heavy แล้วอ่ะผมยังไม่ได้เลยเสียเงิน1,000แน่เลยกูไอเวน เทค ขอสักตัวขอสักตัว heavy ตัวแพงๆอ่ะ มาก่อนหนึ่งตัวก็ได้ เฮ้ยไม่มาเลย โอ้โห SP มาแต่ SP อ่ะแต่ผมว่า heavy น้องผมมันไม่น่าแพงนะเพราะว่ามันน่าได้แบบ ได้แต่กล่องธรรมดานะครับ แต่เราเน้นได้ปืนแล้วกันปืนก็แพงอยู่ แพงหรือเปล่าวะ
พี่คารานานี้แลปะ
เฮ้ย เทคไอเทคเนี้ย ผมจำได้ว่าผมเคยเปิดได้
User joined your channel.
heavy คลิปนี้ขอแล้วกันพัง
กล่อง
โอ้โห
กล่องนี้แลปะวะพี่
อันไหนวะน้อง อันไหนเลยวะ
เนี่ยพวกเนี้ย
อ๋อ Star Wars เฉยๆ
อ๋อ
เฮียคลิปนี้เค็มจัด heavy ไม่มาเลยอ่ะทุกคน โอ้โห
User left your channel.
กูยังเค็มเอ้ยยังเหลือนี่อยู่ สักราชขอ heavy ถ้าอันนี้มาผมบอกเลยยังไงผมก็ชนะผมเคยชนะไอยิวชนะไอเกอร์นะเว้ยแต่ผมจะมาแพ้ไอเด็กที่เล่น NewZ ไม่ ได้เล่น NewZ เนี่ยนะ พัง โอ้โห
เฮ้ย
หมดความหวังครับทุกคนผมว่าผมแพ้แล้วผมเสียตังค์ละ1,000ไอเวน เสียเงินค่าเปิด airdrop ยังเสียเงินในนี่อีกเหรอ ท้อนะนี่ ไอโป้มึงได้อะไรมั่งเนี่ยมึงมา trade ดูดิ heavy ไม่ออกเลยอ่ะคลิปก่อนออกตั้ง3ตัว คลิปนี้จะไม่มาเลยมันก็เกินไปหุยอันนี้ก็แพงอยู่โป้ heavy 1 ตัว
ก้อนไหนวะพี่ ก้อนนี้
นี่มึงเอาใส่ไหมหมดเลยคาร์บิดกากไอ้พวกมีดอ่ะอย่าไปสนใจ โห
อ่ะพี่
เฮ้ยผมว่าผมมีสิทธิ์นะเนี่ย เฮ้ยผมมีสิทธิ์นะเนี่ย อุ้ยคาร์บิด ทอง
User joined your channel.
เพราะว่าผมมีสิทธิ์ชนะนะ
Hey, wake up.
เฮ้ยผมว่าผมไหวว่ะ
มันใส่ไม่พอพี่เดี๋ยวผมเอาออก
กูเอ้ยเดี๋ยวผมไปรวมยอดนะครับแล้วก็มาดูกันว่าผมไก่โป้ใครจะชนะ เดี๋ยวผมขึ้นยอดให้ตรงนี้ว่าใครนำนะหรือว่าใครชนะนี่ เฮ้ยแต่ผมไม่รู้นี่หว่างั้นผมปิดคลิปเลยแล้วกันนะก็ถ้าใครอยากให้ผมเปิดกล่องอะไรหรือว่าสุ่มอะไรนะครับก็คอมเมนต์บอกไว้ได้แต่ในใจผมอะคลิปหน้าที่ผมจะเปิดเนี่ยผมอยากจะเปิดเป็นกล่องโคมนะทุกคนอยากให้ผมเปิดกี่กล่องก็คอมเมนต์บอกไว้ได้ส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วบ๊ายบาย